สวัสดีครับพ่ออ้วนครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับวันนี้ผมเขยอีสานใต้ก็อยู่กับพ่ออ้วนครับมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของพ่ออ้วนครับ อ่าวันนี้ก็ถ่ายทำคลิปอยู่หลังบ้านของพ่ออ้วนครับเพราะว่าหน้าบ้านก็จะมีอ่า กลุ่ม ชาวบ้านเขา อ่าร้อง
ออกพรรษา
ออกพรรษาเนาะแล้วก็ร้องเพลงเนาะ
อืม
ก็จะเสียงดังหน่อยครับท่านผู้ชมครับ อ่าถ้าเสียงเล็ดลอดเข้ามาในคลิปก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมไว้ด้วยเนาะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้พ่ออ้วนเล่าเรื่องราวความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยพ่อบอกว่าฝันแล้วเนาะครับ
ฝันแล้ว
ฝันตั้งแต่มื้อใดครับพ่อครับ
ฝันเมื่อวานนี่
อ๋อครับโอเคครับเดี๋ยวให้พ่อเริ่มเล่าเลยเนาะครับ ครับพ่อฝันว่าจังไดเนี่ยครับผม
ฝันว่าไอ้ไปเที่ยวบ่อนใดบ่ฮู้ บ่ฮู้สถานที่ แต่ก็ย่างไปเรื่อยๆไปแล้วไป แนมเบิ่งเอ๊ะบ่อนนี้มันบ่อนใดน้อกูคือบ่เคยมาพอเทื่อน้อวะ ก็บ่ฮู้อีหลี บัดนี้ไปได้ยินเสียง ได้ยินเสียงคือคนเว้ากันแต่บ่เห็นโตคนใด
ครับ
ได้ยินอยู่ ได้ยินเสียงคนเว้ากันเพิ่นเว้าเรื่อง เลขนี่แหละ เพิ่นเว้ากันนะ
ครับ
ว่าเรื่องเลขแต่ก็ส่องหาคนก็บ่เห็นเด้ มันสิเป็น
อืม
เป็นจังไดล่ะคือป่าคือบ่แม่นป่ากับป่ากับป่าละเมาะนะแต่ว่าแนมหาเฮือนคนก็บ่เห็น
ครับ
บัดนี้เพิ่นเถียงกันเรื่องเลข เรื่องเลขหมอหนึ่ง ได้ยินเสียงเพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นนะ กลัวเลขสิออกนี่หนึ่งสามสามได้เพิ่นน่ะ
อ๋อ
ทั้งหมอหนึ่งนั่นโอ้ยบ่แม่นดอก มึงอย่ามาเว้าหลาย ว่าก็ซ่องหา เสียงนี่มันมาแต่ทางใดนอ ก็บ่เห็นคน แต่ป่าไม้ก็บ่หกแต่ว่าแนมหาคนบ่เห็น คือฝันแปลกๆตอนนี้เขาก็เลยว่าโอ้ คือผีบ่มันเว้ากันข้อยก็ว่าจังซี่ในความฝันนะ เพิ่นว่าหนึ่งสามสามเด้อเลขสิออกนี่เพิ่น ห่วยเลขยังสิออกแบบนี้ ก็คือนะ มันสิเป็นไปได้อยู่บ่ เพิ่นก็เถียงกันอยู่หั่นล่ะได้ยินแต่เสียงเว้าหนึ่งสามสาม หนึ่งสามสาม แต่ว่าบัดทาง บัดนี้ข้อยก็ย่างไปอีก ย่างไปอีกเสียงดังขึ้นมาอยู่ในหูข่อย ดังขึ้นมาเพิ่นว่ามันบ่ออกดอกหนึ่งสามสาม คันมันออกมันก็ออกหกสามหนึ่งแหละนี่ คือเป็นจังซี่ในความฝันนะข่อยว่า
ครับ
โอ้ยจังซั่นบ่ได้ดอกกูสิไปวัดก่อนนะ ก็เลยสิย่างไปวัดวัดที่เคยไปนี่แหละ
ครับ
ย่างไปก็บ่เห็นวัด แน่วัดนี่เคยมาคือบ่เห็นไปทางไหนน้อ หาจะได้ก็บ่เห็นหาวัดที่เคยไป ก็เลยโอ้ยบ่ซั่นบ่ได้ดอกสิมาเมื่อบาน ข้อยก็เลยมาบ้าน มาฮอดเฮือนบัดทีนี้กำลังแต่ขึ้นเฮือนข้อยก็สะดุ้งเลยโอ้ยกูได้เลขเลยตัวนี่ว่ากูฝันตัวนี้ว่าแต่แม่นอีหลีว่าผู้หนึ่งเพิ่นเพิ่นไอ้ผู้ที่เถียงกันว่าหกสามสามหกสามเว้าดูไอ้โอ้อันนั้นหกสามสามไอ้หนึ่งสามสามเพิ่นเว้าดู
ครับ
บัดทีนี้คนหนึ่งว่ามันบ่ออกมันสิออกหกสามหนึ่งเพิ่น
อืมก็คือพอฝันในรอบนี้ฝันเห็นคน
มันบ่เห็นคน
อ่าบ่บ่บ่เห็นคนแต่ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
เสียงนี่เป็นเสียงผู้หญิงหรือว่าผู้ชายครับผม
เสียงผู้ชายเสียงผู้ชาย
เป็นเสียงของผู้ชายเนาะครับ
แม่นเว้าคือนงๆคือเขมรเนี่ย <laughs> แต่เพิ่นเว้าเป็นภาษาลาวนะแต่เสียงมันออกสีเนอๆนงๆนะ
ครับ คือสำเนียงนี่เป็นสำเนียงอ่า
คนเขมรล่ะเว้าลาว
คน คนบ้านเฮาแม่นบ่ครับพ่อ
เออเขมรคือเขมรแถวเฮาล่ะแต่ว่าสิเป็นผีบ่
ครับเพราะเพราะเพราะว่าถ้าเขมรกัมพูชานี่เขาสิเขาสิพูดอีกสำเนียงหนึ่ง
เออเขมรบ้านเฮานี่ล่ะแต่เขาเอาเป็นภาษาลาว
สำเนียงบ่คือบ้านเฮา ครับ
ลาวมันก็โหนงแล้วก็ฮู้ด้วยตัวเขมรเว้าลาวมันออกสีเนอๆนงๆนี่
แม่น ครับแม่น
เพิ่นว่า
อืม
หนึ่งสามสามเพิ่น
ครับ
หมอนั่นเถียงกันก็เลยพวกนี้จะเถียงกันอีหยังดอกก็เลยย่างกายมา
แปลว่า
ย่างกายมาบัดเทื่อนี้จะได้จะได้ยินเสียงหนึ่งว่าโอ้ยมันบ่ออกหรอกหนึ่งสามสามมันสิออกหกสามหนึ่งเพิ่นเว้าจังซั่น
อ๋อ ครับแปลว่าได้เลขเลยเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยข่อยฝันคันบ่ได้เลขข่อยบ่ออกดอก
ครับ
สิไปฝันแป้นี่บ่ออกแต่ฝันว่าได้เลขแท้ๆมันยังบ่ออกสิไปแป้นี่โอ้ยเป็นไปบ่ได้ดอก
ครับเดี๋ยวให้พ่อเขียนเลขให้แน่เนาะครับ
หนึ่งสามสาม
หนึ่งสามสามกับหกสามหนึ่งบ่ครับพ่อ
หกสามหนึ่ง
พ่อสิยึดเอาสองหางนี่บ่ครับ
ที่ปากข่อยออกมาองหนึ่งคือจังหวะหกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
เพิ่งหนึ่งสาม
สาม
สาม
ครับ
แล้วก็
หกสามหนึ่ง
หก
ที่อ่าคุณพ่อได้ยิน
สาม
ผู้ชายสองคนเถียงกันเนาะพ่อเนาะ
หนึ่ง
ครับ
เออแต่บัดย่างมาแล้วเพิ่นมาว่าว่ามันบ่ออกดอกหนึ่งสามสามมันสิออกหกสามหนึ่งเพิ่นว่า
นี่ครับท่านผู้ชม
ก็บ่เคยเห็นคนใดแนมหาคนก็บ่เห็น
ครับอันนี้คือเลขของพ่ออ้วนครับที่คุณพ่อได้ยินในความฝันครับอ่ามีผู้ชายสองคนเถียงกันครับคนหนึ่งบอกว่าเลขสิออกหนึ่งสามสามครับแล้วอีกคนหนึ่งบอกว่าหนึ่งสามสามมันบ่ออกมันสิออกหกสามหนึ่งครับท่านผู้ชม
ย่างออกหันมาแล้วใดออกจากหันมา
ครับ
ย่างมาแล้วได้ยินแว่วมาอีกว่าหกสามหนึ่ง
ครับถ้าว่าหกสามหนึ่งก็ระวังเก้าสามหนึ่งไว้นำแน่เนาะพ่อเนาะ
หมู่ระวังเลขงวดที่แล้วนำเด้อมันเคย
อ่าอายุลูกสาวบ่ครับพ่อ
ติด เออวงฝันเห็นลูกยันมันมาออกงวดนี้นะมันเคยเป็นจังซั่นแล้วเด้
ที่คุณพ่อฝันในงวดที่ผ่านมาฝันว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิต
สามแปด
ครับแล้วคุณพ่อก็ได้เผาศพเนาะ
เออ
ครับแล้วก็หากระดูกบ่เจอครับท่านผู้ชม
นั่นแหละ
อายุลูกสาวก็สามสิบแปดปี
สามสิบแปดกับพศมันเกิด
คุณพ่อก็
ห้าสามศูนย์พศมันเกิด
ครับพศเกิด
แต่มันก็สิหลายโตแล้ววะ
ครับ
<laughs>
ถ้าผู้ใดมีทุนก็ลองตามเบิ่งแน่เนาะครับ
ลองเบิ่งเด้อ
ครับแต่พ่อครับระหว่างเลขหนึ่งสามสามกับหกสามหนึ่งนี่พ่อพ่ออ้วนมักตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับ
หกสามหนึ่ง
พ่อมักหกสามหนึ่ง
แม่น
ครับเดี๋ยวให้คุณพ่อวงกลมให้นะครับผมครับ
นี่ละ
คุณพ่อมักหกสามหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
นี่ตัวนี้
ครับมักตัวนี้หลายกว่า
แม่น
ครับอ่าเพราะว่าเพราะว่าอีหยังครับพ่อ
ตัวมันได้ยินเสียง
เรื่องสุดท้าย
มาบอกคำเดียวเอง
อ๋อ
แต่ย่างออกจากที่ว่าหนึ่งสามสามมาแล้วได้
ครับ
ได้ยินเสียงมาอีก หกสามหนึ่งก็ยังเดี๋ยวนี้ยัง ยังคิดว่ามันสิออกอยู่ได้
อ๋อครับ
ขนาดขี่รถมาไปวัดมาก็ยังได้ยินแววๆอยู่
ครับ
โอ้หกสามหนึ่งหกสามหนึ่ง
จะ มีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
เออซะนี่แหละ
ครับ อ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสรุปให้เนาะครับเรื่องราวความฝันของพ่ออ้วนพ่ออ้วนฝันเห็นผู้ชายสองคนทะเลาะกันครับอ่าเรื่องเลขนี่แหละครับคนหนึ่งบอกว่าเลขจะออกหนึ่งสามสามครับแต่คราวนี้อีกคนบอกว่าจะออกหกสามหนึ่งครับ
เออเพิ่นเถียงกัน
ครับเถียงกันครับแล้วคุณพ่ออ้วนนะชอบเลขหกสามหนึ่งครับท่านผู้ชม
มาหกสามหนึ่ง
ครับก็ระวังเก้าสามหนึ่งไว้ด้วยเนาะครับ
นั่น
ก็มีประมาณนี้เนาะพ่อ
เออแค่นี้แหละ
ครับ ก่อนจะจบคลิปครับ เดี๋ยวให้พ่ออ้วนอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยเนาะพ่อเนาะครับในในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกตุลาคมหกสิบแปดครับพ่อ
เออ ไอ เอฟ ซี ถือแหน่มันออกจังไดยังออกบ่ถือจักเถื่องวดนี้ก็ให้ปังๆให้เฮงๆให้รวยๆสุขคนเด้อสาธุผู้ใดที่เบิ่ง
ขอบคุณครับพ่ออ้วนครับ